สวัสดีครับผม Stopzaaคนไม่ธรรมดาเจ้าของกิจการ Giffarine ระดับ Exclusive Paradise นะครับวันนี้ผมมาดูที่ ฟาร์มตัดขน แพะนะครับ ก็จะให้ทุกคนดูแนวคิดง่าย ๆนะครับ ของก๊อกน้ำก๊อกนี้เห็นนะครับก๊อกน้ำก๊อกนี้เองเนี่ยถ้าเราหมุนปุ๊บ น้ำจะออกครับ ถ้าเราหมุนค้างเราเหมือนเราครับ ถ้าเราหมุนไปเรื่อยน้ำจะไหลตลอดแต่เราปล่อยน้ำมันจะหยุดนะครับ ถ้าเราหมุนใหม่ครับ น้ำจะออกถ้าเราไม่หมุนน้ำก็จะหยุด ก็เปรียบเสมือนครับงานประจำครับงานประจำถ้าเราไม่ทำงาน ถ้าเราไม่ใช้แรงมันก็ไม่ได้เงินนะครับ เราต้องหมุนไปเรื่อยๆครับถึงจะได้เงิน นะครับ แต่ที่ Giffarine นั้นนะครับ เราเองไม่ต้องทำแบบหมุนอย่างนี้ตลอดครับ ถ้าเราหมุนครั้งเดียวจบครับออกแรงครั้งเดียว น้ำส่วนนี้จะไหลตลอดนี่คือลักษณะของการทำงานแบบ Giffarine ครับการทำงานแบบ Passive Income แต่การทำงานประจำเหมือนการ active ครับเหมือนการหมุนก๊อก หมุนทีไรน้ำจะไหลถ้าเราไม่หมุนน้ำก็หมดไปนะครับ วันนี้เองผมอยากเชิญทุกคนนะครับ มาสร้าง Passive Income ครับทำการหมุนข้างเดียวเหมือนก๊อกน้ำครับหมุนแล้วรายได้จะไหลไปตลอดครับนั่นคือรายได้แบบ Passive Income คือรายได้ที่ Giffarine ครับสวัสดีครับ
We've been running around, we're out on the town, we're up, we're out, and I don't wanna go home. This night is still young, but we're taking you on and on and on. So you won't wanna go home. I hope that this night never ends, and if it does, we'll start it all again. Another time and another place. We've got the time to do whatever we want. The weekend's beginning and we're taking the world on. I feel alive when I am out in the air. I'll do what I want, 'cause I'll never care. And we've been running around, we're out on the town, we're up, we're out, and I don't wanna go home. This night is still young, but we're taking you on and on and on. So you won't wanna go home. Been running around, we're out on the town, we're up, we're out, and I don't wanna go home. This night is still young, but we're taking you on and on and on. So you won't wanna go home. So you won't wanna go home.